ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรดาทองลา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองหนองบัวลำภู ประวัติการศึกษาจบวิทยาศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ สาขาวิชาพืชสวนนะคะ แล้วก็จบ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาพืชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลล้านนานะคะ หลังจากเรียนจบปริญญาตรีก็เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์นะคะ ของบริษัท TSA เป็นเวลา 2 ปีอยู่ที่อุดรธานีนะคะ แล้วก็ไปเป็นเจ้าหน้าที่ประจำห้องแลบของห้องปฏิบัติการของบริษัท สวนกิตินะคะ เป็นเวลา 2 ปี แล้วก็ลาออกไปเป็นผู้ช่วยนักวิจัยพร้อมกับเรียนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาวิทยาเขตลำปางนะคะ เป็นการเรียนด้านการปรับปรุงพันธุ์พืชนะคะ แล้วก็ หลังจากเรียนจบปริญญาโทนะคะ ก็จะไปเป็น นักวิจัยอยู่ที่มูลนิธิโครงการหลวงนะคะ ก็จะทำเรื่องการปรับปรุงพันธุ์ฟักทองญี่ปุ่นนะคะ แล้วหลังจากนั้นวันที่ 5 กันยายน พศ 2561 นะคะ ก็ได้สอบบรรจุได้ที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 1 จังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่ที่เป็นในตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 20 กันยายน พศ 2562 ได้ขอย้ายมาอยู่ ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะคะในตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการจนถึงปัจจุบันค่ะ งานที่ได้รับมอบหมายก็คือมีงานส่งเสริมการเกษตรของตำบลโพชัยและนาคำไฮงานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรหรือว่าสวก งานโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ แล้วก็งานภัยธรรมชาติ แล้วก็งานที่ได้รับมอบหมายอื่นๆจากหัวหน้านะคะ
ทักษะการทำงานได้น้อมนำหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เข้าใจต้องมีการทำเข้าใจเสียก่อน ทั้งเข้าใจเกษตรกร ภูมิประเทศ ความหลากหลายของปัญหา ทั้งทางด้านกายภาพ จารีตประเพณี และวัฒนธรรม เข้าถึงคือการสื่อสารกันและการสร้างการมีส่วนร่วมมุ่งสื่อสารสร้างความเข้าใจและความมั่นใจให้กับชุมชน ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของชุมชน หลังจากมีการทำความเข้าใจแล้วก็มีการเข้าถึงนะคะ ก็จะนำไปสู่การพัฒนา การพัฒนาก็จะเป็นการ มีการสร้างทีมเกษตรกรแกนนำมีการ จัดกระบวนการกลุ่ม การวิเคราะห์กลุ่มนะคะ แล้วก็มีการศึกษาดูงาน หรือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือว่ามีการฝึกปฏิบัติ นะคะ แล้วก็รวมถึงการให้คำแนะนำในชุมชน แล้วก็มีการติดตามประเมินผล แล้วก็มีการร่วมกันแก้ไขปัญหานะคะ แนวคิดในการทำงานก็จะเป็นที่ว่าพยายามอดทนทุ่มเทคิดบวกแล้วจะดีเอง แนวคิดในการทำงานนะคะ 1. พยายามทั้งกำลังกายกำลังใจความรู้นะคะ หรือว่ามีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอีกนะคะ พยายามให้ที่สุดค่ะ 2. อดทน อดทนต่อปัญหาอุปสรรคนะคะ ที่เกิดขึ้น แล้วก็บางครั้งอาจจะมีคำตำหนิติเตือน แล้วก็นำคำนั้นนะคะ มาปรับปรุงแก้ไขนะคะ 3. ทุ่มเท ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจที่มีนะคะ และกำลังสติปัญญาของเราทั้งหมด แล้ว 4. คิดบวกนะคะ เมื่อเราทำครบทั้ง 4 อย่างนะคะ แล้วผลสำเร็จของงานก็จะมาดีเองค่ะ